เป็นหยังจังขาด ปลาตำหรือว่ากอหิน
ปลาโดใหญ่
ปลาดูใหญ่
ปลาโดใหญ่
คือหัวาปลาดูเห็นโตมันอยู่วะ
บ่
อ้าว
คิดว่า
คิดว่า ถ้าว่ามันปลาโดนบ่มีปลายังตำขาดเป็นบ่
แม่น
โอ้ คืออยู่ กะว่าจะรู้กะว่าตำ
นี่ดอก
โอ้
สามกิโลนี่นะ
คัก หมานคัก ปลาโดว่าซั่น
คนอยู่
โอ้ยก็บ่หลายแห่งดอก
หันสองคน
ประมาณกันนี่ล่ะ
มันนี้ก็คน
มาเด้อ สิเมื่อไรบ้านี่ เอาจักโต้สองโต้นี่ล่ะบ่ได้เอาหลายดอก
ผู้ใดขึ้นไปยืนกับสัตว์เลยนะ
เอา
บักเพชร บักเพชรก็อยู่นั้น
ก็บอกปองตู้วานตู้มีปองใส่ เมื่อแท้เว้ยมันขาสั่น
ไหนพ่อใหญ่คือบ่ ห่วยอย่าหมุนดิล่ะ หมุนเกล็ดมันหลุด
เปล่าเปล่าพ่อใหญ่เวิน บ่บ่ได้ยินดอก
บ่น้ำเนี่ยท่าสร้างนี่
สองตู้หรือบ่เนาะขู่บ่ได้พอสองตู้ก็เมื่อคือเก่าบ่ละเว้ยเนาะ
อ่า หล่นแล้วหล่นห้าห่อแล้วพ่อใหญ่มัน
ตัวนึงคิว
ตัวนี้
ตัวเดียว
แดดด้วย
ปลาถาฝน
แดดก็ได้แต่แดด ว่าแดดปลาสิมาก็คือเก่า
ใส่ล่ะ โอ้ นั่นแหละตัวปลา
โอ้
หมานคัก
มันคักเนาะ
หมานคักหวานเพราะเหลือแรงอยู่ตัวนี้
โอ้ยก็เลี้ยวแล้วเนาะ
โอ้ย คนหมานเนาะพ่อใหญ่
นี่ไปเบิ่งแง่พื้นนี่เป็นตะถือป้าบ่ นี่มันพายอยู่เบิ่งเบิ่ง ตะถือป้าบ่
จวดดีแฮะ
มาเห็น
ฝนมาพาลองไปเคยโทรมา
เดี๋ยวมันซอยอูดมาแล้วมันบ่ขึ้นป่า
โอ้เขาทำ ทำเมื่อวาน
บ่ป้ามื้อนี้ก็แน่บ่เห็นหัวป้าคือเมื่อวานนะ หนึ่ง ก็ตะปูแล้ว ก้ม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  บ่ออก บ่ออกตะปูก้อยก้อยอยู่หั่นในในในเสานั่น ก้มมันเดมือลงเดมือลงลงอีก
ไปแล้วขี่พวกฝนมาใส่
เจ้าว่า
อย่ารุดพวกเขาได้ตกน้ำเลย โอ้ได้สองอยู่เว้ย
ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมคือเก่าครับโปแสน ชาแนลนะครับผม พาพี่น้องหาอยู่หากิน เบิ่งบรรยากาศนะครับ หลังฝนตกน้ำไหล พากันมาตึกแหมิตรเชียนใหญ่ๆได้นี่ นี่ก็จอมโจรชุดดำนะครับ มือฉมังของเฮา อาหารมันบ้านปลาโดตำแหเพิ่นขาด ก็ติดตามเบิ่งพี่น้องว่าไผเสมานเนาะ ครับติดตามกันเบิ่ง โอ้ทางเพิ่นมันก็ใส่หมองอยู่เนาะพายเรือทิลีทิลีมา บรรยากาศบึงน้ำบานของเฮาครับพี่น้อง ยามฝนตกน้ำหลาก ปลาก็ขึ้นปลาก็ทำมาหากินนะครับ ปุ่นถ้าปุ่นก็มี นับในที่ล่ะ
ต่ออีกบ่เด้ เอาละบ่
ไปสามสองหนึ่งไป เต็มเต็ม
พี่ต่อ
จอดกันพอดี
เหลือ
ลูกแห่ปะทะกันแม่นเพื่อเพื่อคบกันแล้วบ่ยะ
คันป้าขึ้นมานี่บ่อันนี้เลยนะ
น้ำตีของ
เนาะตึกแหบ่พานเลยค้ำกัน บ่มีฝีมือเลยพอง
เสียงเฮียเพิ่นยังหนักกว่าเฮียเพิ่นอีกนี่ นี่เสียงเฮียเพิ่นนี่ดังคอย
พูนไปของเราพูดบ้านอยู่นี่เอาป้าอยู่พูน ปวดไปแต่ผีเลย
โอ้ผู้เข้าหมานเบิ่งแน่นั่น ใส่ละป่า ยกขึ้น
ก็ปุ่มเนี่ยกีฬามันถึงมาเสร็จแล้ว
หอยเลยหอยเลยตับเลย
โอ้มันออกไปตะฝุ่นวัน
โอ้ปลายังบ่มาเป็นกลุ่มเลย
มาปลากลุ่มอยู่แห่งมามาเป็น
บ่มาเป็นกลุ่ม ขายอยู่ โอ้ยตัวเด็กขายแล้วตัวนี้เป็นร้อยตัวนี้
มันก็ได้ว่า
ขายเนาะซื้อปลากับปลาเน่าๆบัน
ผู้สาวซื้อผู้สาวซื้อพูดพูด
ผู้สาวซื้อ กูตายจะปากนั่นเอาไปไป
ผู้สาวซื้อพูดพูด
อันพ่อแม่ไม่ได้กินสั่งหัวมันเถอะ
โอ้ยแล้วแต่
มันมาอีกแล้วมืดตึ๊บไปอีกแล้ว ถ่วมแท้ๆบริย่างดอกปีนี่